ทรงคิดแล้วก็ครอบคลุมไปถึงประชากรที่กำลังทุกข์ยากนะครับ
ใช่ค่ะ คือค่ะ ค่ะชาวบ้านกำลังรอฝนที่จะทำนานะคะ
ความรักของในหลวงอยู่ในสายน้ำของพระองค์ก็โครงการฝายแม้ว
ค่ะ
หมายถึงว่า พระสงฆ์นิกรที่ทุกข์ยากเพราะความแร้นแค้นก็ได้รับการดูแลจากพระองค์ท่าน
ใช่ค่ะ
ความรักของในหลวงอยู่ในผืนป่าของพระองค์ก็คือโครงการพัฒนาพื้นที่ป่า
ที่ป่า ซึ่ง นานกฮูกเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยง ความรักในรูปแบบต่างๆที่พระองค์ท่าน
ใช่
มีต่อ ประชาชนไทยชาวไทยนะคะ
ครับ ความรักของในหลวงอยู่ในเมล็ดข้าวของพระองค์ก็เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานวันพืชมงคล
ค่ะ ค่ะ
อย่างเนี้ยคือต้องบอกว่าน้านกฮูกเนี่ย คิดแบบละเอียดมากเลยนะครับแล้วก็ภาพที่ออกมาโดยอะตอมเนี่ยก็สวยงาม
ค่ะ
สามารถคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเรานี่อ่านเรื่องราวเราอ่านเป็นคำคำแต่เด็กๆเนี่ยเขาจะอ่านจากภาพอย่างเช่นความรักของในหลวงอยู่ในผืนดินของพระองค์ก็คือโครงการที่ดินพระราชทาน
ค่ะ
ที่ทำให้คนที่ไม่มีที่ทำกินก็มีที่ทำกิน
ค่ะ
ความรักของในหลวงอยู่ในบทเพลงของพระองค์ก็มีเพลงพระราชนิพนธ์มากมาย
ค่ะอันนี้เป็นพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่ทรงดนตรีได้หลายประเภทนะคะทั้งเป็นเครื่องเป่าเครื่องสีเครื่องดีดอะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้น
ครับ ใช่ ครับมาอีกสายหนึ่งพี่ลิสวนสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
จากไหนเอ่ย
จากโรงเรียนค่ะ
ครับ อยากพูดคุยอะไรบ้างครับเชิญครับ
อืม ก็จะ อวยพรให้ในหลวงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ
อ๋อค่ะ
ให้มีอายุยิ่งยืนนานนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนกันครับบองคิดว่าคนไทยทุกคนก็คิดเหมือนกับคุณครูนะครับ
ใช่ค่ะเพราะเรารักพ่อหลวงกันทุกคนนะคะ
ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวบองส่งฉันรักในหลวงไปให้เนาะ
ค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ต่อความรักของในหลวงมีอยู่ในพระเมตตาของพระองค์
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของถุงยางชีพพระราชทานจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องของถุงยางชีพพระราชทานอย่างเดียวเนาะความรักของในหลวงอยู่ทุกอนูของชีวิตของคนไทย
ค่ะ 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 คือจะเห็นว่า ตราบเมื่อใดก็ตามที่คนไทยเนี่ยเดือดร้อนเนี่ย จะอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์เสมอนะคะเราจะเห็นค่ะ ฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วม พระองค์ไม่เคยลืม พระสันนิกรของพระองค์เลยนะคะอย่างช่วงนี้ น้ำฝนตกหนักน้ำเริ่มท่วมเราก็ได้ยินข่าวแล้วว่าทรงพระราชทานถุงยางชีพนะคะไปจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นของประเทศเพราะนั้นตรงนี้ค่ะ คือการถ่ายทอดเนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ย จะทำงานสองส่วนคือทั้งตัวหนังสือกับภาพ ภาพเนี่ยสำหรับหนังสือเด็กเนี่ยภาพต้องทำงานมากนะคะเพราะว่าภาพต้องดีต้องเนี๊ยบแล้วก็เพราะว่าเด็กเนี่ยความเข้าใจของเด็กเนี่ยลำพังแต่ตัวหนังสือเนี่ยยังไม่เห็นภาพได้ชัดเจนเท่ากับ
ใช่
การที่มีภาพประกอบด้วยนะคะ
ครับต้องบอกว่าอย่างภาพเนี่ยนะครับแทนคำพูดได้นับล้านล้านคำเลยเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาก็จะมีคำอธิบายใต้ภาพในใจของเขาเองแต่สุดท้ายพี่ดุ้ยสวนเนี่ยอีก2ภาพสุดท้ายเนี่ยเป็น2ภาพและ2คำ2ความที่กินใจมาก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่า นานกคู่เขาเขียนไว้ว่าความรักของในหลวงอยู่ในหัวใจของฉัน
อืม
จริงๆแล้วคำว่าฉันเนี่ยคงไม่ใช่นานกคู่คนเดียว
ใช่
รวมเป็น
เป็นคนไทยทุกคน
พระสงฆ์นิกรคนไทย
ค่ะใช่ค่ะ
ทุกคนนะครับก็
ค่ะ
นานกคู่ก็เป็นตัวแทนของพระสงฆ์นิกรตัวแทนของเราและสุดท้ายในหน้าสุดท้ายเนี่ยนะครับฉันรักในหลวงเพราะในหลวงรักพวกเราทุกคนภาพนี้คือต้องบอกว่าเป็นภาพที่อยู่ในใจของพวกเรานะครับว่าความรักของพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ในเนื้อในของชีวิตของเราทุกคนสาย
ค่ะ ทุกคน
ต่อมาครับเชิญครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ชื่อประภาวรินทร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เราอยากได้หนังสือเรารักในหลวงค่ะ
ครับ
ค่ะ
และไม่คิดเห็นอะไรบ้างเหรอ
ค่ะ ก็รักท่านทั้งครอบครัวก็เป็นห่วงท่านทุกวันนี้ค่ะ
ครับเช่น
ค่ะ
เพราะว่าอยากให้ประชาชนเนี่ย
กัน
อยากรักท่านเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อน
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็อันนี้คือว่าลูกสาวก็อยากได้เรื่องหนังสือในหลวงแล้วไว้ลงบันทึกคุณครูทางโรงเรียนเขามีให้บันทึกการอ่านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋
ค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วจะได้ให้เพื่อนๆเขาดูด้วย
อ
ค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะแล้วตอนนี้อยากให้ออกอากาศว่าซื้อได้ที่ไหนบ้างอะค่ะ
ครับ
ก็ในร้านหนังสือ
ในร้านหนังสือทั่วไปนะครับแม่
อ๋อ ออกแล้วใช่ไหมคะ
ออกแล้วครับออกแล้ว
ค่ะวางแล้ว
ค่ะค่ะ อยากให้
ครับ
รายการอย่างเงี้ยออกมาเยอะๆ ให้ประชาชนแบบหันมามองหรือว่าคิดถึงในหลวงเยอะๆนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มีหลายแบบนะแม่
ค่ะ
เล่มนี้เนี่ยปอง
อ๋อนี่เป็นบิ๊กบุ๊กค่ะ
แบบ ความภูมิใจมากที่ได้นำเสนอเพราะว่าเป็นเรื่องที่ปองคิดว่าในทุกๆบ้านและเด็กทุกๆคนควรจะซึมซับรับไว้ในชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ
ปกใหญ่นี่350 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปกเล็กก็จะมีเล่มปกแข็งแล้วก็ปกอ่อนนะครับผมคิด
ปกแข็งกับปกอ่อนค่ะ
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตในใจของเด็กรุ่นต่อรุ่นเพื่อไม่ให้ขาดหายนะครับเรามาร่วมมือกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นก็ไม่ค่อยสนใจด้านนี้ อยากให้มีเยอะๆนะคะ เรื่องพวกนี้
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เรามาร่วมกันนะครับและปองส่งหนังสือฉันรักในหลวงไปให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกยินดีจังเลยที
ใช่
่ ได้เสนอแนะว่าต้องสร้างสรรค์งานประเภทนี้ออกมาเยอะๆนะคะ
จริงๆนะพี่ลิสวนปองในฐานะของคนทำงานนะไม่ใช่ฐานะของคนเขียนหนังสือปองเองเนี่ยพอเห็นน้านกฮูกเนี่ยที่เขียนกับอะตอมวาดภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้ปองฉุกคิดว่า ปองเนี่ยเทิดทูนองค์ท่านเหนือหัวมาตลอดแต่ปองคิดว่ายังไม่เคยเขียนถึงองค์ท่านสักทีไม่แน่เนาะปีหน้าอาจจะเป็นคิวเราบ้างนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> น่าจะเป็นสายสุดท้ายเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ
จากคลองด่านใช่เปล่าอ่ะ
จากบุญรอดครับของด่านครับพี่
อ๋อครับคลองด่านใช่ไหมเนี่ยเราจำเสียงได้เลยขอบคุณมากพูดคุยกับเราทุกสัปดาห์
ครับ ฟังอาจารย์มาทุกรายการทุกวันแหละทุกเสาร์ครับทีนี้เนี่ยผมเห็นรายการของพี่วันเนี้ยเป็นค่อนข้างดีหน่อยผมอยากว่า
ครับ ครับ
ก่อนที่จะถึงอะไรที่มันเป็นสำคัญแล้วก็ที่เป็นจุดเด่นของ ที่จะเกี่ยวกับการปลูกฝังกับประชาชนอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเด็กๆวัยเล็กๆเนี่ยซึ่งเขาเนี่ยจะเข้าถึงได้น้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทางเนี้ยอยากจะให้แบบจริงๆนะผมอยากให้คุณแบบทำตอนก่อนแนะนำเรื่องการทำหน้าเว็บใช่ไหม
ค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้ผมอยากให้คุณทำแบบคล้ายๆเหมือนเป็นสื่อทางโทรทัศน์อะไรเงี้ยเพื่อปลูกฝังเยาวชนน่ะ
ครับ
ตอนนี้ผมว่าสื่อทางเนี้ยไม่ค่อยมีทางโทรทัศน์นะพี่
ค่ะ
ครับ
เด็กมาเลยไม่ค่อยได้ซึมซับไม่ค่อยได้ดูมีแต่อะไรไร้สาระมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรแล้วก็รับไว้นะครับได้ไม่ได้ก็ไม่รู้เพราะรายการจริงๆแล้วเนี่ยคือก็ต้องดูเรื่องของรายการด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ต้อง ก็ขอขอบคุณคุณบุญรอดเนาะเป็นเพื่อนกับเรามาตลอดเดี๋ยวป้องส่งฉันรักในหลวงไปให้นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงก็พยายามให้หน่อยนะครับพี่เพราะว่าเยาวชนนี่มันเป็นสิ่งสำคัญของประเทศเลย
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
ต้องปลูกฝังตั้งแต่เล็กเพราะว่ามันจะได้ไม่โดนปลุกระดม
ค่ะ
ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเสียดายเวลาเนาะพี่ลิสวย
ครับครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ไง
เนาะ
ค่ะ
แหมเวลาพูดคุยกันในเรื่องดีๆนี่เขาบอกว่าเวลาที่เรามีความสุขเนี่ยนะเวลามันจะผ่านไปเร็วมากแต่ถ้าเกิดว่าในอยู่ที่ห้วงระทมทุกข์เนี่ยเวลามันจะยาวนาน
มันสั้น ค่ะ มันยาวนาน
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ปองมีความสุขนะครับได้ใช้โอกาสที่ได้โอกาสมาพูดคุยในบางเรื่องถึงสองพระองค์ท่าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสถิตในใจของคนไทยทั้งชาติฉันรักในหลวงวันนี้ คงมีภาพที่สวยงามสื่อถึงท่านผู้ชมจากการทำงานของแป่นฟอร์คิดโดยคุณที่สวนอารามเจริญวันนี้ปองต้องขอขอบคุณคุณที่สวนอารามเจริญขอขอบคุณคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ขอบคุณน้องๆทีมงานและที่สำคัญต้องขอบคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่านพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
ค่ะ